จะได้ปรับให้นะครับ เราลองอุ่นเครื่องกันที่เพลงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ หาคาราโอเกะไม่เจอ อ๋อ เพลงที่เคยร้องในคาราโอเกะหายไปไหนหมดเลย นะครับ ใครปรบมือเอ่ย <laughs> อ่ะ เราอุ่นเครื่องกันที่เพลงนี้กันกันนะครับผม วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้า อะไรเอ่ยล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่หนูน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง พี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ใจพี่จมเธอพัดสุธา ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแรงกว่าใครนะครับผมผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ ต่อด้วยเพลงนี้เพลงนี้เลยแล้วกันครับ ได้ฟังทุกวัน ที่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และฉันมีเธอคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรักใคร แปลก ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำ ว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำ ว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพื่อรักเธอ ส่งใจนะครับผม ผิดพลาดไงขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ สักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แอดนะครับ เริ่มเปิดใหม่ ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะครับ ขออนุญาตขยับขาสักครู่นะอ๋อมีอะไรด้วย แม่คุณนภาพรขอบคุณครับ อย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะ วันนี้มีน้องๆมาช่วยร้องเพลงด้วย นะฮะ แม่ออมมีคนถามหานะครับแม่ออมอย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะ ลูกชายลูกชายลูกชายแม่ออมอีกคนนึงกำลังเดินทางมานะครับ กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะเปลี่ยนไม้ให้น้องๆมาช่วยร้อง ขออนุญาตลงไปกินข้าวก่อน นะครับ วันนี้ทั้งวันได้กิน ขนมจีนจานเดียว รู้สึกเหมือนตัวเองจะล่วงเลยนะครับ อินเทอร์เน็ต อีกสักเพลงก็แล้วกันนะฮะ มีเพียงแค่สองเรา วันนี้ที่แม่คำปอง มีเพียงแค่สองเรา ที่ เข้าใจถึงกัน ขอบคุณครับ ตลอดเวลานะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาด้วยนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ หาคาราโอเกะก่อนนะ <laughs> สำหรับผลงานเพลงที่จบไปผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับผม อืม หาคาราโอเกะเพลงนี้ก่อน เรารู้สึกว่าเราเคยร้อง แต่ทำไมวันนี้มาหาอีกทีหนึ่งคาราโอเกะหาไม่เจอ ปวดหัวตึ๊บเลยนะฮะ เอาเป็นเวอร์ชันนี้เลยแล้วกัน ลับมา